โอเคครับ ต่อไปจะเป็นการดึงเพจ Facebook เข้ามานะครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบด้วย เนื่องจากว่าตัว Omega Chatbot ของเรานะครับ ก็จะผูกตัว User หลักครับกับของเรากับตัว Facebook ของเรานะครับ ดังนั้นการล็อกอินเริ่มแรกสุดเลยเนี่ย เราจะต้องกดเข้าสู่ระบบด้วย Facebook ก่อนนะครับ เราก็ล็อกอินตามปกติเลย โอเค เราก็แก้ไขการตั้งค่านะครับ เราก็จะอยากได้เอาเพจอะไรเข้ามาบ้างก็ติ๊กเลยครับผม แล้วก็ให้เอาตัว Business เข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าต้องใช้ตัวสิทธิ์ของ Business ในการดึงเพจเข้ามา ถ้าไม่ติ๊กตรงนี้เพจจะไม่เข้ามาครับ กดตรงนี้ก็รีวิวปกติ แล้วก็กดบันทึกครับ อันนี้ก็จะเป็นการล็อกอินเข้าระบบ แล้วก็เป็นการดึงเพจ Facebook เข้ามาภายในเป็นครั้งเดียวได้ 2 อย่างเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการล็อกอินแล้วก็ดึงเพจ Omega Chatbot เข้ามานะครับผม